สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสานพลังภาคีเครือข่าย จัดประกวดภาพยนตร์สั้น ความฝันไม่มีวันหมดอายุ 2567 เสริมศักยภาพเทคโนโลยีนวัตกรรมดิจิทัลในผู้สูงอายุค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล และสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย จัดงานประกาศผลรางวัลภาพยนตร์สั้น ความฝันไม่มีวันหมดอายุ 2567 ในโครงการเสริมศักยภาพผู้สูงอายุในการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัล นายแพทย์พงเทพวงศ์วัชระไพบูลย์ผู้จัดการกองทุนสสส.ได้กล่าวว่า ขณะนี้ประเทศไทยเข้าสู่การเป็นสังคมสูงวัย โดยมีผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป คิดเป็น 19.21% ของประชากรทั้งหมด พบผู้สูงอายุ 32% อยู่ตามลำพัง ทำให้เกิดพฤติกรรมเหนื่อยนิ่ง อีกทั้งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายไปในทางเสื่อมมากกว่าการเจริญเติบโตและที่น่าสนใจคือผู้สูงอายุจำนวน 4.29 ล้านคน หรือ 1 ใน 3 ของผู้สูงอายุทั้งหมด ใช้อินเทอร์เน็ตสูงถึง 800,000 คน ค้นหาข้อมูลด้านสุขภาพ โดยผู้สูงอายุใช้สมาร์ทโฟนกว่า 5.89 ล้านคน คิดเป็น 49% หากสร้างกิจกรรมผ่านการใช้เทคโนโลยีด้วยการให้ผู้สูงอายุมีกิจกรรมได้ขยับร่างกาย ได้ฝึกสมองใช้ความคิดสร้างสรรค์จะทำให้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีตามไปด้วยสสส.เห็นความสำคัญของการสร้างกิจกรรมและส่งเสริมให้ผู้สูงอายุรู้เท่าทันเทคโนโลยี เนื่องจากประโยชน์ของเทคโนโลยีมีส่วนช่วยผู้สูงอายุดังนี้ 1. เปิดโลกกว้างให้กับผู้สูงอายุได้รับรู้ความเคลื่อนไหวในสังคม 2. สร้างความเพลิดเพลิน 3. การเรียนรู้ในการใช้เทคโนโลยีเป็นการช่วยฝึกความจำ และ 4. ช่วยให้ครอบครัวใกล้ชิดกัน หากอยากคุยกับลูกหลานที่อยู่ทางไกลก็สามารถ FaceTime แชทหรือติดต่อกันได้อย่างง่ายดาย สสส.จึงร่วมกับภาคีเครือข่ายพัฒนากิจกรรมความฝันไม่มีวันหมดอายุ เสริมทักษะเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัล สนับสนุนแหล่งท่องเที่ยวเอื้อให้ผู้สูงอายุสามารถออกมาใช้ชีวิตภายนอกได้ โดยมีเป้าหมายให้ผู้สูงอายุรู้เท่าทัน และใช้เทคโนโลยีได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งให้ผู้สูงอายุเป็นส่วนหนึ่งที่ขับเคลื่อนให้เกิดกระแสการท่องเที่ยว ผ่านการถ่ายภาพและวิดีโอแนะนำการท่องเที่ยวอีกด้วย